ดาราหรือนักร้องที่พี่กุ้งเคยกรี๊ดตอนเด็กๆครับ
อ่า
ตอนเด็กเด็กจำไม่ได้ เอาตอนไหนถอยไปสักสิบกว่าปีนี่ถือว่ายี่สิบปีได้
สิบยี่สิบปีได้เลย
ได้ครับ
ใช่ไหม
ได้เลย
ได้หมดเลยครับ
ดาราเกาหลีพระเอก Autumn in My Heart
โอ้โ ห
Autumn in My Heart เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่รู้จักหรอกรุ่นนี้แหละ
พี่ทำไม่ได้
ซงซึงฮอนนะฮะใช่ไหมฮะคนนี้ใช่ไหมฮะคนนี้ใช่ไหมฮะ
อะไรใช่ไหมใช่ใช่ ใช่
อ่า
อุ้ยใช่ใช่ใช่ตาเป็นประกาย
ใช่อะ
ใช่
เลย
ตาโค้งด้วยอะโอเค
ตาเป็นประกายเลยเอ
ใช่ตาเป็นประกายเลย
นี่แหละ
อ ทำไมทำไมถึงประทับใจคนนี้ครับอืม
เขาหล่อ
<chuckles>
เด็กมันไม่ได้คิดอะไรมากสิ
แค่
เออ
คุณคะ
นี้เลย
บอ
โอเค
อ่า
กว่าเอาตอนเด็กอ่ะ
อ่าอ่า
ใช่ใช่ใช่
คือจะเด็กกว่านั้นมันคิดไม่ออกไง
โอเคโอเค อ๋อไม่
เออ
คิดไม่ออกเลย
รู้ว่าแบบบทบาทการแสดงอะไรอย่างงี้ไงอ๋อ <laughs> ไม่มีด้วยฮอน
ไม่ไม่มีไม่มี พระรองเขาก็หล่อมากเลยนะ
ซงซึงฮอนเออพระรอง
เหรอ
ใช่
พระรองก็หล่อ
พระรองคุณหาพระรองนี้
วอนบินมะ
วอนบินใช่
วอนบิน
โอ
วอนบินนี่รู้จัก
เออวอนบิน
้
คนนี้รู้จัก
วอนบิน
เออวอน
ยโอ้ยวอนบินนี่
ใช่
บินเออ
ชัวร์อยู่แล้ว
พระรองก็หล่อ
ครับผมเออ
วอนบินเป็นรองคนนี้เหรอ
ฮะ
แล้วก็ชอบคนนี้มากกว่าไง
อ่
อ๋อ
อ๋อโอเค
เอ
าโอเ
โอเค
อแล้วก็เจ็บใจนางเอก
ค ครับผม
ทำไมอะทำไม
เพราะว่าพระรองหล่อรวยดีแต่นางเอกไม่เอาเออ
อ๋อ
อ๋อ โถ่เอ้ย
มักจะดอกจันไว้เสมอเป็นอะไรฮะเออ
เออ
ทำไมเธอไม่
มันพลาด
เออ
เอา
ตรงนี้
หล่อรวยดีแต่นางเอกไม่เอา
ฮะ อะไรเน
มันพลาด
อ๋อ
ี่
ตรง
เออ
ยเออนะฮะ
นี้
อืม
เฮ้ยสนุกว่ะ
เขา
เอ้ย
เขาดูที่ใจไงเขาดูที่ใจ
เฮ้ยสนุกอะสนุกอะสนุกอะ
เออ
พี่กุ้งครับภาพยนตร์เรื่องโปรดครับ
Fast and Furious
โอ้โห ตัวตึงจริงว่ะตัวตึงมากเลยเนี่ย
ต้องชอบมากเลยต้องต้องดู
โอ้โห
The Fast ครับ
นี่ต้องต้องมีใครเป็นพิเศษในเรื่องไหมฮะ
ใครจะไปรู้เนี่ย
ฮะ
ต้องวินดีเซลหรือว่าต้องใครเป็นพิเศษหรือว่าชอบโดย
เออ
ชอบ
รวมทั้งหมด
ลองดู
โดยรวมเลย
โดยรวมทั้งหมด
ความบู๊ของมัน
โอ้โห
เออ
ระเบิดภูเขาเผากระท่อมเข้าไปปุ้งปัง
โอ้โหสายแอคชั่น
จริงนะเพราะว่าคือชอบจนมองไปว่าเฮ้ยวินมันก็หน้าตาดีนะเว้ย
เออ เอ้
เอ้
เออ
โอ้น่าจะดีมากจริง
เออ
ยเอ
ย
เออ
อ
คำถามสุดท้ายแล้วพี่กุ้งครับ
อันนี้ อันนี้อิงอิงการเมือง
อันนี้อิงการเมืองละเป๊ะๆคำถามสุดท้ายคำถามเดียวครับพี่กุ้งรู้สึกอย่างไรกับการทำรัฐประหารครับ
นิดนึงฮะ ครับ
เลวร้ายมากเลวร้ายทั้งการกระทำทั้งความคิด
เลวร้ายทั้งการกระทำทั้งความคิด
อืม
ไม่มีอะไรเคลียร์กว่านี้อีกแล้ว
ครับผม
เป๊ะครับ
ครับ